อยู่ใน ไวยากรณ์เรื่องของกริยาใต้อยู่นะคะ อันนี้ ในการบอกความต้องการนะคะ คนญี่ปุ่นถือว่าการถามความต้องการของคู่สนทนาตรงๆนั้นเสียมารยาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราใช้ถามคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็ คนที่ไม่สนิทสนมด้วยรูปใต้ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงนะคะ อย่างเช่นขณะกำลังจะสั่งอาหารและต้องการถามผู้ใหญ่ว่าอยากจะทานอะไร เราไม่ควรถามว่า何が食べたいですか何が食べたいですかอยากทานอะไร อันนี้จะไม่ใช้กับผู้ใหญ่นะคะ เวลาใช้เวลาต้องการถามผู้ใหญ่ว่าอยากรับประทานอะไร เราควรพูดว่า何にしますか何にしますかค่ะ จะสุภาพมากกว่าค่ะ ต่อมานะคะ กรรม ของกริยาที่ใช้รูปใต้นะคะ จะใช้คำช่วยโอหรือเปลี่ยนเป็นกะก็ได้นะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งสองตัวไม่ผิดค่ะ ตัวอย่างนะคะ冷たい水が飲みたいです。冷たい水が飲みたいです。หรือว่าเราจะใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็คือ冷たい水を飲みたいです。冷たい水を飲みたいです。อยากดื่มน้ำเย็นๆ ประโยคตัวอย่างประโยคต่อมานะคะส้มตำが食べたいです。ส้มตำが食べたいです。หรือว่าเราจะใช้เป็นส้มตำを食べたいです。ส้มตำを食べたいです。ก็แปลว่าอยากกินส้มตำเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ต่อมานะคะ เราสามารถใช้รูป たいんですがเพื่อบอกความต้องการของตนเอง เพื่อขอร้อง ขอความช่วยเหลือ หรือว่าเป็นคำแนะนำจากคู่สนทนาได้นะคะ โดยอาจจะละข้อความข้างหลังที่เป็นคำขอร้องนั้นได้ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าต้องการให้เพื่อนแนะนำร้านดอกไม้ให้ เราสามารถพูดว่า花を買いたいんですが花を買いたいんですがค่ะ ก็คือ เราก็บอกเขาไปว่าอยากจะซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ละเอาไว้ ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหน ก็คือไม่จำไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ค่ะ แค่เกริ่นไว้แล้วก็หยุดก็พอ ต่อมานะคะ ถ ถ้าต้องการให้บรรณารักษ์แนะนำวิธีการยืมหนังสือ เราจะพูดว่า この本を借りたいんですがこの本を借りたいんですが อันนี้ก็บอกว่าอยากจะขอยืมหนังสือเล่มนี้หน่อย ค่ะ แล้วก็ละว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการถามอะไรบางอย่างจากเพื่อน อย่างเช่นในที่นี้เขาก็จะถามเกี่ยวกับการเมืองญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ก็บอกไปว่า日本の政治についてちょっと聞きたいですが日本の政治についてちょっと聞きたいんですがค่ะ ก็คืออยากถามเกี่ยวกับการเมืองของญี่ปุ่นหน่อยค่ะ อยากถามเกี่ยวกับการเมืองญี่ปุ่นหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็ละไว้ว่าช่วยบอกหน่อยได้ไหม ค่ะ วิธีการใช้กริยารูปไต้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ